แซ่บๆเนี่ยจะเป็นแบบไหนบ้างห้าคนนะฮะซ้ายขวาได้หมดเลยพวกเราเลือกได้ติดฝั่งไหนครับด้านล่าง ฝั่งไหนฮะสีอะไรฮะให้พี่กันเลือกได้นะฮะ สีเขียวอ่ะจ๊ะ มาแล้วมาแล้วมาดูดีกว่าคนแรก
เอ้ยครับผม เริ่มอันแรกอันแรกอันแรกเอาแบบ soft ๆก่อน
เอ้ยอยากรู้จังเลยเรามาฟังพี่กันอ่านกันดีกว่าครับ
แบบว่า ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง
ได้ไหมได้ไหม
มันเสี่ยวตรงไหนอะ อันนี้น่ารักดีครับผมไปดำดูปะการัง
<laughs> น่ารักน่ารักอันนี้พี่กันบอกน่ารักดีนะฮะจากน้องฟลอง
น้องฟอง
น้องฟลองอูมาด้วยนี่ไงน้องฟลอง้ใช่ไหม
โอ เนี่ยครับเสียงแบบนี้เขาเรียกเสียงโหยหวนเหมือน
น้องฟลอง
ไม่ ไม่ผมเคยดูหนังนะพี่รู้จักสี่แพร่งไหมครับ ก็มีเปรตออกมาแล้วเสียงมันก็ โหยหวนน่ากลัวนิดนึงครับผม
เธอน้องฟองพี่กันบอกว่าเธอเสียงโหยหวนเหมือน
รอเล่นรอเล่นครับผม
อ่ะของน้องฟองนะฮะ
อ่ะ น้องฟองใช่ไหมครับผมโอเคครับ
น่ารักมากทะเลก็มีชีวิตทะเลก็มีหัวใจไปเที่ยวทะเลกันไหมไปดำดูปะการังโอ
อันนี้มันมีความหมายอื่นลึกซึ้งไหม
้
ฮะ
ไปดำดูปะการังนั่นแหละ
มี
ทะเล
ทะเล บุฟเฟ่ อะไรอะเล่นใบ้คำกันเหรอฟังไม่รู้เรื่อง โอเคครับผม
อ่ะคนแรกผ่านไปพี่กันบอกว่าโอเคแล้วฮะภูเก็ตครับดู
โอ้
อีกหนึ่งมุกของภูเก็ตครับ มาแล้ว
ผมชอบอันนี้มากครับผมผมชอบอันนี้มากครับ
ครับผม
อยากพาแบมไปทะเล
ครับ
จะได้เปย์ให้สมใจ เออ ไม่เขียนชื่อเอาไว้อะครับผม
นะฮะชื่อไม่ได้เขียนไว้นะฮะแต่บอกว่าอยากพาแบมไปทะเลจะได้เปย์ให้สมใจอยากได้อะไรเราอ่ะพี่กันอยากได้อะไรอีกอ่ะ
ครับผม เออ ก็วุ้นมะพร้าวครับผม
โอ้
ไปทะเลวุ้นมะพร้าว
นั่งทานวุ้นมะพร้าว
นะครับผมแล้วก็
เปย์มาได้เลย
ส้มตำริมทะเลอร่อยที่สุดเลย
<laughs> เอาละผ่านไป2คนแล้วนะฮะอย่าลืมวุ้นมะพร้าวฝากพี่กันกันด้วยนะครับพวกเราฮะ2คนผ่านไป
โอ้
กับชาวภูเก็ตมาแล้วคนที่3มาแล้ว
นี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทะเลแต่ผมชอบครับผม
ได้ครับพี่กันครับ
มีนาแล้ว มีเราเพิ่มก็ได้ แต่ ไม่โดนหรอ
เฮ้ย เขาเข้าใจกันทั้งประเทศครับพี่กันครับ
นะครับผม
<laughs> ครับผม
มันก็เลยไม่โดนใช่ไหม อะไร
ลองอ่านอีกทีไหมครับ
มีนาแล้ว มีเราเพิ่มก็ได้
พี่กันเข้าใจไหมครับ
ไม่เข้าใจครับแต่ว่ามันไม่โดนกันหรอ หรือว่าแบบจะอุ้ยกันไม่เห็นมีใครอุ้ยเลยอ่ะ
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยนะฮะ
นี่แสดงว่า
มีนาแล้ว
เออ แค่นั้นแหละ
โอเค นี่มีวาดรูปหมูมาด้วย
โอเค
มีนาแล้วมีเราเพิ่มก็ได้นะพี่กันนะโอเคนะฮะวาดรูปหมูมาแบมเป็นหมูอะฮะ <laughs> นะ
อันนี้คืออะไรฮะ
สามคนผ่านไปครับ พี่กันนะครับคนที่สี่ฮะเอาแบบโดนๆฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาได้หมดนะครับพวกเราติดมาฝั่งไหนฮะด้านนี้ด้านไหนจ๊ะโอ้ด้านนี้เหรอจ๊ะเฮ้ยแต่ว่าพี่กันเขาไปฝั่งนู้นแล้วอ่ะสีเขียวบ้างครับสีเขียวบ้างครับพี่กันครับ
อันนี้คือ สีเขียวมาก โอเคครับผม
สีเขียวบ้างแฟนๆอากาเซ่บอกขอสีเขียวโดนๆบ้างได้ไหมครับแบมแบม พี่กันกำลังตั้งใจอยู่ สีเขียวบ้างก็ได้ด้านล่างด้านก็ดี
อันอ๋อ
มาแล้ว
ชื่อพี่นุชโอ้ โห
คนนี้คือยังไงครับพี่กันอ่านเลยครับ
โอ้ แต่ผมไม่ค่อยเก็ตของเขา
<laughs> เราต้องลองฟังพี่กันอ่านก่อนโอเค
ไปทะเล เขาว่า อะไรวะ
โอ้ยโหเดี๋ยวมันตัวเล็กมันตัวเล็กไปทะเลเขาว่าถ้าไม่ หนีร้อนก็หนีรัก
อ๋อ ไปทะเลเขาว่าถ้าไม่หนีร้อนก็หนีรัก
อือฮึ
แต่พี่ไม่ใช่นะครับ เพราะของพี่ พอรักจึงมาหาถึงทะเล
โอ้ โห
ไม่หนีร้อนไม่หนีรักแต่พอรักก็เลยมาหาถึงทะเลเหรอครับผม
นี่เลยช่วยแปล
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหมใช่ไหมนี่ไปทะเลเขาว่าถ้าไม่หนีร้อนก็หนีรักแต่พี่ไม่ใช่นะครับเพราะของพี่เพราะรักจึงมาหาถึงทะเลอ๋อจากพี่นุชอยู่ไหน
แปลว่าอะไรครับ
นี่อยู่แถวนี้อ้าว
ไม่ก็คือปกติไปทะเลก็คือจะหนีร้อนไม่ก็หนีรักใช่ไหมแต่ว่าของเขาไม่ใช่เขารักก็เลยมาหาถึงทะเล
อ่า
ฮะ
ใช่ใช่
มาขอถึงทะเล
ฮะ
ฮะ มาหาผมที่ทะเล
ถูกต้อง ใช่เขาไม่ได้หนีรักไงแต่เขามาเพราะว่าเขารักพี่กัน
เออ รัก อ๋อแล้วพวกเราอยู่ริมทะเลก็เลย อะไรอะผมไม่เข้าใจครับผมโอ้พี่ข้ามเถอะ
เขาไม่ได้หนีรักแต่เขามาหาเพราะว่าเขารักเรา
อ่ะ ผมไม่คิดว่าจะมาหาทะเลหรืออะไรยังไงผมแต่ว่ารู้อย่างเดียวคือรักใช่ไหมครับ
ถูกต้อ
โอเค
ง
งั้นผมก็โอเคแล้ว
เอ้ยแค่รักก็โอเคแล้วนะ
อัน อันสุดท้ายใช่ไหมครับผม
อ่ะคนสุดท้ายครับพี่กันเลือกเลยครับ ห้าคนนะฮะ
ข้างล่างไหมข้างล่าง
เราให้พี่กันเลือกไปเลยครับ คนสุดท้ายระหว่างนี้เราจะให้
นี่
พี่กันดูว่ามุกเสี่ยวพาเที่ยวทะเลโดนๆมาแล้วได้สีฟ้ามาครับ
โอ้ อ้าวดีไหมครับอันนี้เออดีไหม ว่าผมไม่รู้ผมจะตอบว่าอะไรครับ
อะไรนะจ๊ะ
อะไรนะ โอเคครับผมมา
<laughs> มาแล้วพี่กันอ่านเลยครับ
ไปทะเลต้องกินซีฟู้ด แต่ถ้าอยากให้พี่กันรักที่สุด ต้องกินอะไรคะ
เออ
ต้องกินอะไรดีครับพี่
เอาละพี่กันต้องตอบแล้วนะฮะ
ต้องกิน ผมจะเล่าให้ฟังหมดทุกอย่างเลยครับผม ต้องใช้เครือข่าย ต้องกินไส้กรอก
โอ้โห
อันนี้เอาถึงอดีตด้วยไหม เอาถึงอดีตเลยไหมครับผม ต้องกินน้ำอัดลม ต้องทำประกันกับ เบื่อต้องกินสาหร่าย
เออ โอ้โห
ต้องใช้มือถือ
โอ้โห
vivo อะไรครับ ไม่ใช่
เครือข่ายต้องใช้
AIA
AIS
มีอะไรครับต้องนอนบนเตียง
ครบแล้วนะ
เวส
โอ้โห
พอ
มากันครบเลย
ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ โอเคครับผมพอ
โอเค
กินอะไรก็ได้ครับผมกินอะไรก็ได้ขอแค่แข็งแรง ฮะ
อะไรนะฮะ
อุ้ยกินพี่มา
เฮ้ย กินไม่ได้
กินไม่ได้ฮะ
อ่ะ
ผมกินอะไรก็ได้ไม่ติดก็รักครับผม
ครบแล้วครบแล้ว 5คนนะฮะพี่กันเขาอยากกินอะไรก็ตามนั้นนี่น้องชื่อว่าปรยารัตติยาสวัสดีด้วยปรยารัตติยาอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับ <laughs> เลือกกินอะไรก็ได้ครับผม
นะฮะฟินนะปรยาพี่กันเขาจับมาได้แล้วนะอ่ะขอบคุณนะฮะทั้ง5ความคิดเห็นของจังหวัดภูเก็ตด้วยครับปรบมือให้กับตัวเองเลยแล้วโอ้
ขอบคุณมากครับผม
นี่ไล่มาโอ้โหทุกอย่างในประเทศไทยนี้ แบบนี้เป็นพรีเซนเตอร์หมดแล้วเลยนะ
ไม่ยังครับผมยังเหลืออยู่
นะครับโอเค